สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสเป็นวันตีบวกมดพิเศษนะครับ นะก็คือวันฟัก ไข่มดพิเศษ นะครับ ฟักไข่ส้มฟักไข่เกาะ นะ up skill นะให้ทำช่วงชั่วโมงคู่ นะครับจะเป็นช่วงของ action เพาะเลี้ยงมดพิเศษพอดี จะมาทุกๆชั่วโมงคู่นะครับมีคลิปแนะนำไปแล้วนะครับชั่วโมงคู่ของประเทศไทยนะ8โมง5นาที10โมง5นาทีเที่ยง5นาทีนะครับ อย่าลืมกดเบอร์รี่ด้วยนะครับผมกดไปแล้วนะผมขอไม่กดซ้ำนะเปลืองนะครับ กดเบอร์รี่แล้วก็จะฟักไข่ก็ได้ up skill ก็ได้นะครับคุณจะได้คะแนนทั้ง action และอีเวนต์นะครับได้คะแนน2เด้งเลยนะ ทำอย่างเดียวได้คะแนน2อัน นะครับ ก็ ที่ผมจะมาคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรเป็น ฟักไข่ฟรีก่อนนะครับ เห็นไหมขึ้นมา2แถวเห็นไหมครับคะแนนขึ้นมา2แถวนะครับ ผมจะมาคุยถึงเรื่องของการฟักไข่ฤดูกาลบนป่าทึบอันกว้างใหญ่นะครับ ใบที่100ตอนนี้ผม95แล้ว นะ95แล้วนะครับถ้าครบ100นะครับการฟักไข่ฤดูกาลใบที่100นะครับจะได้รับมดพิเศษถิ่นทุรกันดารอ้าว ไอ้300 800ไม่ได้แน่ผมสายฟรีนะครับ ทำไมถึงเป็น มดถิ่นอะ เอาไม่เป็นไรมดถิ่นผมก็ยังได้ไม่ครบ <laughs> ปะโต นึกว่าจะได้600นี่อะไร อ๋อ600นี่เลือกได้ไอ้ย่า อยากได้มดป่าทึบต้อง600ใบเติมสิ เติม นะครับมีทั้งป่าทึบมีทั้ง ถิ่นทุรกันดารใช่ไหม ไม่เป็นไรสายฟรีไม่มีทางสายฟรีเต็มที่ก็100ครับ นะบางคนยังไม่ได้100ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ค่อยทำกิจกรรมนะครับ ไข่ ฤดูกาลนะครับ อีก5ใบนะครับมาดูกันว่ามันมาจากไหนบ้างนะครับไปดูในกระเป๋าคุณจะเห็นว่า ผมมีเหลือใบเดียว นะครับไอ้ใบเดียวนี้มาจากไหนมาจากตรงนี้ครับไปที่กระเป๋าไปที่รางวัลครับเห็นไหม 1ใบคือตรงนี้ผมต้องการเท่าไหร่5ใบอีก4ใบมาจากไหนดูสิครับ บางครั้งนะครับ มันมาจากการทำกิจกรรมต่างๆนั่นแหละจากกิจกรรมต่างๆคุณจะได้ไข่ ฤดูกาลมานะครับจากภารกิจต่างๆนะครับแต่บางครั้งไม่ได้มาเป็น ฟองแบบนี้นะครับบางครั้งมาเป็นชิ้นส่วนเห็นไหมเห็นรูปจิ๊กซอว์ป่ะเห็นรูปจิ๊กซอว์ข้างบนนี้ป่ะ นะครับ ครบ100ชิ้น ก็เอามา แลกเป็น ไข่ไกลพันฤดูกาล1ใบ นี่100ชิ้น100ชิ้นส่วนเป็น1ใบ โอเคป่ะข้างบนก็กลายเป็น2แล้วเห็นไหม นะครับบางครั้งมาเป็น สุ่มนะครับบางครั้งมาเป็นให้เลือกนะครับดูสุ่มก่อน สุ่มคือหีบสมบัติ รางวัลพมรตีพมร นะครับก็จะได้ หีบสมบัตินี้มาโดยหีบสมบัตินี้มันจะสุ่มครับไม่รู้ว่าจะได้อะไร นะครับใน สิ่งเหล่านี้นะครับสุ่ม ได้เนื้อได้ดินทรายพืชสปีด ฝาครอบสปอร์ นะครับแล้วก็ไข่ไก่พันธุ์ผมลองสุ่มดู40ใบจะได้ไข่สักกี่ใบกัน ได้ไข่2ใบ ได้ไข่2ใบ นะครับ ครบยังยังไม่ครบครับผมต้องการ5ใบ ผมก็มาดูต่อ นะครับนี่ หีบไข่เลือกได้เนี่ยหีบไข่เลือกได้ว่าจะเอาไข่ส้มหรือไข่ฤดูกาลถ้าเอาไข่ฤดูกาลจะหาร2นะครับ10ใบถ้าเอาไข่ฤดูกาลจะได้แค่5ใบ ผมเอาไข่ฤดูกาลครับผมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ผมต้องการ มดฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นเกาะเก่าเกาะใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ กดใช่ป้าบก็ให้ มันจะได้500ชิ้นส่วนคุณต้องไปดูตรงนี้ที่500ชิ้นส่วนแล้วก็ผสมรวมกันอีก1ครั้งจะได้5ใบ โอเค นะครับ มันไม่ใช่แค่ร้อยนี่เป็นการันตีเรียกงี้แล้วกันร้อยนี่คือใบการันตีนะครับคือได้แน่ๆ1ตัว โดยที่ใบที่ได้เนี่ยไม่นับว่าเป็นใบที่100ด้วยนะคือฟรีมา1ใบเลยแล้วก็ใบที่100ก็ยังฟักได้อย่างอื่นได้อีก นะครับ โอเค โอกาสได้นะครับ เวลาหมดยังยังมีเวลาโม้อยู่ <laughs> โอกาสที่จะได้นะครับนี่มันบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ ทั้ง3ซีซั่น มีโอกาสได้มดป่าทึบ 0.72% นะครับมดถิ่นธุรกันดาร 0.54% มดเกาะทะเล 1.26% นะครับได้มดส้มได้มดม่วงและได้มดฟ้าด้วยนะครับ มันจะเอามาทำไมวะมดม่วงมดฟ้า แม่ ไข่มันยังหายากๆอยู่ โดย 0.72% ของมดป่าทึบนี้นะครับ ยังแบ่งเป็นมดกำมะหยี่มดโล่กำมะหยี่พูดให้ครบนะมดกำมะหยี่มดธรรมดา นะครับมดโล่กำมะหยี่ 0.12 มดหัวใจสีแดง 0.12 มดทรวงอกสีเหลือง 0.12 มดสีเงินซาฮารา 0.12 มดเชื้อรา 0.12 และมดช่างไม้ 0.12% นะครับที่เหลือก็เป็นอันนี้มดเกราะสดใสมดเต่าน้ำ นะครับโดลิคันไฟขาเรียนอันนี้เป็นมด ถิ่นทุรกันดาร นะครับแล้วก็พวกนี่กินสัตว์ด้วงดำนะครับตัดไปยักษ์มดทอง อันนี้ มดเกาะ นะครับ อ่ะ ฟักเลย อีก5ใบใช่ไหม เหลือ4ใบ เหลือ3ใบ เหลือ2ใบ อีกใบหนึ่ง ใบต่อไปครับค่าโชคดีครบ100ปั๊บ นี่การันตี เกราะสดใส เกราะสดใสเป็นมดกาดนะครับ เป็นมดกาดตึงๆตัวหนึ่ง นี่มาดูกัน เดี๋ยว เอามีเวลาพอคุยกันได้ skill มันนะครับ skill ที่2จะมีโอกาส 50% นะครับที่จะสร้างความเสียหาย 260% อันนี้มดถิ่นทุรกันดารนะเกราะสดใสนะครับ ระดับมดพิเศษ บวกระดับมดพิเศษนะครับให้กับขบวนเล็กที่ มีพลังกองทหารสูงสุดของศัตรู อ๋อตบกองทัพที่ พลังเยอะสุด นะครับ และมีโอกาสอีก 41% ที่จะเข้าสู่สถานะถูกระงับไม่สามารถดำเนินการได้เป็นเวลา1รอบโอเค คือตบศัตรูแล้วศัตรูก็โดนระงับ ไม่สามารถดำเนินการได้โอ้ อันนี้เป็นมดสำหรับ PVP ครับนี่มี skill พวกนี้เป็นสำหรับ PVP นะครับไอ้พวกใบพวกระงับอะไรพวกนี้นะครับ skill ต่อไป skill ที่5ครับในรอบที่1357นะรอบเลขคี่ก็คือรอบแรกก็ออกแล้วนะครับมีโอกาส 60% ที่จะสร้างความเสียหาย 160 ให้กับขบวนเล็กทั้งหมดตีหมู่ครับตบหมู่ตบหมู่ พวนะครับ พลังโจมตีไม่แรงนักแค่ 160% นะครับแต่โดน3ทับเลย ศัตรูมี3โดน3นะครับ ช่วงระยะมีผล5นี่อยู่แถวหลังก็ยัง skill ออกได้ตบอีกฝ่ายได้ครบนะครับ ต่อไป skill ที่7นะครับ buff นะ buff การโจมตีของมดกาดนะครับ buff การโจมตีของมดกาดให้กับทีมทั้งหมดในขบวนถ้าเป็นมดกาด ทุกตัวเป็นมดกาดหมดก็ให้หมดเลยนะครับ 19.2% นะครับ ถ้า up สุดได้ถึง 80% นะครับ ต่อไป skill ที่8ครับ สร้างความเสียหาย 160% อันนี้คือ100นะคือ skill ที่ออกแน่นอนนะครับ ให้กับขบวนเล็ก1ขบวนแบบ ศัตรูแบบสุ่มทุกรอบเนี่ยทุกรอบโดนแน่ๆครับ หากเป้าหมายอยู่ภายใต้การควบคุมก็คือโดนระงับนะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็น 260% ถ้าไปตบโดนไอ้พวกที่อยู่ในความควบคุมอ่ะมีอะไรไหม skill ตัวเองด้วยนะครับระงับรวมถึงพวกใบพวก อะไรอ่ะ ไอ้ skill ทั้งหลายแหล่ของมดพิเศษนะครับ ที่ไปทำให้ศัตรูไม่หยุดไอ้ทำให้ศัตรูโจมตีไม่ได้อะนะครับ จะได้โจมตีแรงขึ้นอีกเฮ้ยตึงนะตึงนะเป็นมด PVP ตึงๆเลยเกราะสดใสนะครับเหมาะอยู่แถวล่างแต่อยู่แถวบนก็ได้ครับอยู่แถวบนก็ได้ นะครับ แต่ตัวนี้อยู่แถวล่างแถวหลังสบายๆเป็นมดกาที่อยู่แถวหลังแล้วตบตบตบนี่ตบตบตบ โอเคครับก่อนที่เวลาจะหมดนี่คือใบที่100ที่เป็นฟักปกติไอ้เมื่อกี้คือการันตีค่าโชคดี get ป่ะ get ป่ะคือฟักเราก็ยังได้อยู่นะครับแล้วก็ได้ค่าโชคดีด้วยนะครับได้ของค่าโชคดีด้วย โอเคครับฟักต่อไปเลยนะครับยังมีโอกาสอีก17ครั้งในการเปิดการันตีอีกรอบหนึ่งนะครับแต่อันนี้การันตีอาจจะได้มดส้มนะครับ ผมขอทำ3หอย action ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะ ไม่ถึง <laughs> ถึงพอดี <laughs> นะครับ โอเคสรุปมดการันตี ตัวที่2ป่ะตัวที่2นะครับ ก็คือมด ใบที่100ของผมได้ เกราะสดใสนะครับ เหมือนผมจะได้มาแล้วนะ เหมือนผมจะได้มาแล้วนะ ไปหากัน นี่ผมได้มาแล้ว นะครับได้มาแล้วผม up skill เต็มหมดแล้วด้วย นั่นหมายความว่าผมจะ up ดาวได้ด้วย เห็นป่ะนี่ผมได้เปลือกซ้ำมาเมื่อกี้ up ได้อีกถึง4ดาว นะครับแต่ผมไม่ได้เล่นสายการนะสิ <laughs> นะตบไม่แรงแต่มี skill อะไรนะระงับแล้วก็รวมถึงตบหมู่นะครับเหมาะสำหรับ PVP นะครับนี่คือวิธีการดู skill แล้วว่าเหมาะสำหรับการทำอะไรนะครับ หลักๆจะมี PVP แล้วก็ตีสัตว์ ก็คือพวกตีตุ่นตีลิ่น พวกนี้ นะครับตีตุ่นตีลิ่น จะต่างกัน ตีตุ่นตีลิ่นเนี่ยใช้ระงับไม่ได้ผลเพราะว่ามันไม่ได้โจมตีกลับเราเลยนะครับ มันรับ skill เต็มๆนะครับมันรับพลังโจมตีของเราเต็มๆอยู่แล้วมันไม่มีการโต้กลับ ไอ้ skill ระงับไม่มีผลกับมันนะครับเพราะนั้นหามดที่โจมตีหนักๆใส่มัน นะตัวนี้เกราะสดใสอาจจะไม่เหมาะสำหรับ ตีตุ่นตีลิ่น นะครับแต่เหมาะสำหรับ PVP เพราะมี skill ระงับ นะอันนี้ skill 2เลยนะครับระงับ นะ นี่ สถานะถูกระงับแต่โอกาสแค่ 50% นะครับ ไม่ใช่ว่า100นะมีโอกาส 50% นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแหละนะถือว่าโอเคแหละนะครับ เพราะถ้าระงับได้ก็ยังมี skill 8 ช่วยซ้ำอีกนะครับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 350% นะครับอันนี้คือที่ คุณอาจจะเห็นว่าตัวเลขมันมากกว่าเมื่อกี้นะอันนี้ผมอัพ เลเวล10แล้วไง นะครับมันก็โจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 350% ถ้าผมใส่ดาวให้มันอีกก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอกาส 50% ที่จะสร้างความเสียหาย 310% นะครับ skill นี้ก็เพิ่มขึ้น โอกาส 60% ที่จะสร้างความเสียหาย 250% ทุกอันเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับ นะตอนแรกรอบแรกนี่คือ ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับได้มาใหม่ๆอันนี้คืออัพเต็ม10แล้ว เปอร์เซ็นต์ต่างๆมันก็เพิ่มขึ้น นะครับเปอร์เซ็นต์ต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นนะแล้วคุณจะให้มันเพิ่มได้อีกคุณก็อัพดาวให้มันมันก็จะเพิ่มได้อีกเป็นแถวล่างนะครับเนี่ยเมื่ออัพ1ดาวก็จะเพิ่มอีกนะครับ นี่เมื่ออัพ2ดาว โอกาสเพิ่มนะครับ นะโอกาสเพิ่มจน ได้ถึง 60% โอกาสเพิ่มจนได้ถึง 60% นะครับถ้าอยากอัพดาวถ้าเล่นสายกาด ตัวนี้อย่างน้อยๆ2ดาวนะครับเพิ่มโอกาส ในการออก skill ระงับ นะครับ ถือว่าโอกาสสูงอยู่นะ นะครับเป็นมดกาดตึงๆสำหรับ PVP โอเคครับ ก็ ไม่ขี้เร มด การันตีใบที่100นะครับไม่ขี้เร นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ มดเกราะสดใสตึงๆจ้า